สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านๆ สไตล์พี่พิมพ์นะคะ วันนี้พี่พิมพ์จะมาตำหน่อไม้ค่ะ ตำหน่อไม้นะคะ ก็มีพริก มีหอม มีกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ตำค่ะ ทานง่ายๆ แบบบ้านๆ พื้นๆ นะคะ โขลกเสร็จเรียบร้อย พี่พิมพ์ก็จะใส่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ที่ต้มนะคะ เราต้มไว้แล้วค่ะ หน่อไม้อะไรก็ได้ค่ะ เราต้มไว้แล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หอยลงไปค่ะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ พริกป่นค่ะ น้ำปลาค่ะ ใครชอบชูรสน้ำตาลก็ใส่ตามอัธยาศัยนะคะ เพราะว่าพี่พิมพ์ <coughs> ไม่ถูกกันกับชูรสค่ะ แล้วก็โขลกนะคะ ทำง่ายๆ นะคะ พี่พิมพ์เป็นคนทานอะไรง่ายๆ ค่ะ ทานไม่เรื่องมาก มีปลาทงปลาทูใส่ได้นะคะ มีเนื้อปลาก็ต่างๆ ใส่ได้ค่ะ พี่พิมพ์ก็จะชิมดูรสนะคะ เป็นยังไง ค่ะ ชิม เดี๋ยวพี่พิมพ์จะใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะคะ อร่อยแล้วค่ะ พอดีจบด้วยผักสะแงงนานะคะ แล้วก็ผักอีตู่ พิมพ์จะไม่ใช้หอมนะคะ ผักสะแงงนา แล้วก็ผักอีตู่เด็ดนะคะ หยาบๆ ค่ะ ตำลงไป กลิ่นผักสะแงงนามันจะหอมมากเลยนะคะ ลองทำทานนะคะ ไม่ต้องใส่หอมใส่ผักชีอะไรนะคะ ให้ใส่ผักอีตู่กับผักสะแงงนานะคะ ชิมรอบสองค่ะ ได้เลยค่ะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม จะหอมมากค่ะ จะหอมนัว จัดใส่จานค่ะ ประยุกต์ทานนะคะ พี่พิมพ์ไม่ชอบ ไม่ค่อยได้กินแกงกินต้มกินอะไรนะคะ เป็นคนชอบทานแบบนี้อะค่ะ บางคนถามว่าพี่พิมพ์ทำอะไรเป็นหมดค่ะ แต่ไม่ชอบอะค่ะ ไม่อยากทาน ชอบทานแบบง่ายๆ ชอบแบบนี้ ชอบที่มันไม่ติดไฟมากอะไรเงี้ย ถ้ามันโดนไฟเยอะๆ แล้วมันรู้สึกแบบมันไม่อร่อยอะค่ะ ทานแบบนี้ทานแบบธรรมชาติให้มากที่สุดได้แล้วค่ะ มันจะหอมผักสะแงงนานะคะ หอมผักสะแงงนา หอมผักอีตู่ หอมใบแมงลักนั่นแหละค่ะ ลองทำทานดูนะคะ อย่าใส่หอมใส่อะไร ใส่หัวหอมกระเทียมได้ แต่ว่าปรุงรสผักนะถ้ามันจะขึ้นจมูกหรือว่าหอมมากที่สุดคือผักสะแงงนา แล้วก็ใบแมงลักหรือผักอีตู่นะคะ ลองทำทานดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ติดตามพี่พิมพ์นะคะ ใครทักทายเข้ามาเดี๋ยวพี่พิมพ์ทักกลับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ